Slowly kisses passing by the river.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องของ Gybzy Potter ที่จะพาทุกคนมารีวิวสิ่งต่างๆแล้วนะคะจะเรียกว่าสิ่งต่างๆ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้มารีวิวพวกเครื่องสำอางนะแต่ว่าวันนี้กิฟจะพาทุกคน <laughs> กิฟจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมารีวิวขนมเกาหลีค่ะ ไม่นานมานี้มันมีร้านหนึ่งเว้ยมันเป็นร้านอาหารมันเป็นมันเป็นร้านขนมเกาหลีสินค้าเกาหลีเพิ่งจะเปิดตัวขึ้นวีเรียกว่าเปิดตัวเลยเพิ่งจะเปิดขึ้นในจังหวัดมุกดาหารนะคะเป็นร้านเดียวแล้วก็ร้านแรกเลยค่ะโอ้ ปรบมือให้จังหวัดเราด้วยค่ะ มุกดาหารเรามีร้านเกาหลีแล้วค่ะร้านขนมเกาหลีเพราะฉะนั้นกิ๊กก็เลยไปตำมานะคะไปตำมาสองรอบแม่รอบหนึ่งคือกินกินหมดไปแล้วไม่ได้รีวิวส่วนรอบนี้นะคะก็เลยไปตำมาใหม่เรามาเริ่มด้วยขนมชิ้นแรกของเราเลยดีกว่านะคะชิ้นแรกคือชอบมากเลยนะกินไปแล้วครั้งหนึ่งก็เลยเอามารีวิวอีกรอบหนึ่งคือ นักเรียนอะซื้อ นักเรียนที่เบบีอะซื้อมาให้ชิมแล้วทีเนี้ยเราก็กินกินไปกินมาเราฟินเว้ย มันคือ Stone Chocolate Ball Choco Ball Stone Choco Ball นะคะ Stone หมายถึงหินเนาะข้างในรูปร่างหน้าตามันจะเหมือนหินนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเทมาให้ดู นี่ ใส่มือเลย นี่ รูปร่างมันจะเหมือนหินนะคะทุกคน จะเหมือนหินเนาะก็มันบอก stone มันเหมือนหินกรวดหินทรายที่เรามาสร้างบ้านนะทุกคนแล้วแต่ว่าข้างในมันจะเป็น choco ชิมกัน อืม อืมมันนิ่มมันละลายในปากด้วยนะ คือเรากัดได้นะเราเคี้ยวได้ แอะ <laughs> เป็นช็อกโกแลตนะทุกคน มันคล้ายๆ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อ่ะแต่ว่ามันอร่อยกว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม อันนี้มันจะแบบหวานๆแบบ soft ๆมากกว่านุ่มลิ้นแล้วมันละลายในปากเลยอะ ไม่ได้ปล่อยให้มันละลายในลิ้นนะคะเนี่ยมันก็จะมีหลายสีเนาะ มีสีเขียวเอยสีขาวเอย สีน้ำตาลเอยแบบนี้นะคะ แบบนี้อือฮึ อร่อยมากเลยทุกคน คือเราชอบมากตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือตัวที่ชิมไปแล้วแต่ตัวอื่นยังไม่ได้ชิมยี่สิบห้าบาทนะคะร้าน โบลาโคเรียนมาร์ทมุกดาหาร อร่อยมากเลยโอเคนะคะต่อไปชิ้นที่สองเราจะมาชิมชิ้นที่สองกัน ชิ้นที่สองคือกิ๊บไม่ได้ซื้อแพ็คใหญ่มานะด้วยความประหยัดตังค์กิ๊บซื้อแพ็คเล็กมา อันนี้มันตกชิ้นละยี่สิบบาทนะคะเป็นชิ้นแต่ว่ามันจะมีแพ็คใหญ่อะสองร้อยกว่าบาท เนี่ยเขาก็จะแบ่งขาย ชื่อของมันก็คืออะไรไม่รู้อะค่ะ อ่านไม่ออกอะ mini mini อะมันบอก mini mini mascarpone cheesecake อะไรก็ไม่รู้นะคะ mascarpone cheesecake อย่างนี้มินิ ใครอยู่เกาหลีก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะ อย่างนี้เลย โอ้ มันเป็นช็อกโกแลต ช็อกโก้ฮะมันนุ่มๆนะจับแล้วมันนุ่มๆนิ่มๆนะทุกคน จะกินให้ดูนะคะ อืม ดูข้างในมันดิ อืมอ้วนแน่ๆเลยเก็บอ้วนแน่ๆเลยทุกคนคะวิดีโอนี้น่าอาจจะแบบว่าดำๆคล้ำๆส้มๆหน่อยนะ เพราะว่าเนี่ยเวลามัน สองทุ่มแล้วอะค่ะ ที่รีวิวเพิ่งไปซื้อมา อืม คือมันเหมือนแบบ มันคล้ายๆเค้ก ที่มันห่อด้วยช็อกโกแลตที่มันมันเคลือบด้วยช็อกโกแลตแล้วข้างในมันก็เป็นไส้ช็อกโกแลตอีกที ว้าว อันนี้ก็อร่อย เอ่อต่อไปเรามาพบกับชิ้นที่สามนะคะ เดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อน แค้นอะ <laughs> แค้นขนม โอเค ต่อไปเรามาดูชิ้นที่สามกันนะคะ ชิ้นที่สามของเรา เป็นสีเขียว มีความคล้ายๆกับมัทฉะ แต่ว่ามันไม่ใช่มัทฉะนะคะทุกคน ถ้าเป็นขนมจากญี่ปุ่นเราจะคิดถึงมัทฉะเลย ถ้าถ้าเราเห็นสีเขียว อันนี้มันเป็น Apple Cookie นะคะ อันนี้น่าจะ ยี่สิบห้า บาทเนอะ ชิ้นหนึ่ง ยี่สิบห้า บาท Apple Cookie ภาษาเกาหลี อ่านไม่ออกจ้ะแม่ Apple Cookie นะคะ แกะดูนะจ๊ะ ชิ้นที่สาม อ่ามันเป็นคุกกี้ไง อืม มันมีความหอมอะค่ะ ทุกคนมันหอมแบบ หอมรสแอปเปิลอะแอปเปิลเขียว อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู อืม อืม ดูนี่สิ มันมีไส้ ไส้แอปเปิลข้างในด้วย คนดูไส้แอปเปิล เห็นไหม มันมีไส้ด้วยนะเนี่ย ไส้มันอร่อยมากๆเลยอะแค่แต่เวลาที่เรากัดเนื้อคุกกี้เนี่ย มันอาจจะเหมือนคุกกี้ทั่วไปธรรมดาแถวบ้านเราก็มี แต่ว่าไส้มันเนี่ย มันได้รสชาติของแอปเปิลแบบ แอปเปิลแบบสุดๆเลยอะเหมือนแบบแอปเปิลแจมอะ ไส้เหมือนแยมอะแยมแอปเปิลอะโอเค ชิ้นที่สามผ่านไปนะคะ เราเหลืออยู่สามชิ้นนะตรงนี้ เหลือตัวนี้ แล้วก็เหลือพุดดิ้ง แล้วก็เหลือตัวนี้ค่ะ จะเริ่มจากตัวนี้แล้วกัน เอาพุดดิ้งไว้ทีหลังเผื่อแบบเวลาเราแค้นขนมเนาะ เข้าใจไหมคนอีสานจะเข้าใจคำว่าแค้นขนม เอ่อ อันนี้อะไรอะอ่านว่าอะไรอะไม่รู้ว่า ยู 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 ยูจ้า ยูจ้า ยูจ้าอะไรไม่รู้ชีสเค้กนะคะ เป็นซองแบบนี้นะจ๊ะ ก็ประมาณเท่าๆกัน ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาทอะไรประมาณนี้ ว้าว แสดงว่าข้างในมันต้องเป็น อะไรวะ ไอยูจงยูจายนี้แน่ๆเลยอะ โอเค ชิมนะคะ ขอชิมหมดเลย อืม ได้อยู่ เป็นรสชาติที่ไม่คุ้นเคยเพราะไม่รู้มันคืออะไร เอ่อ I don't know this one คือไม่รู้อะค่ะ จริงๆบ้านนอกไม่ค่อยรู้ เดี๋ยว ตามด้วยตัวนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่ห้านะคะ ชิ้นที่ห้าตัวนี้นะ มันคือต็อกบกกีใช่ปะ เออ มันเหมือนต็อกบกกีอะทุกคน แต่มันอาจจะเป็นต็อกบกกีแบบในเวอร์ชั่นของขนมอะค่ะ เดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่า มันไม่มีชื่อภาษาไทยเลยอะ มีแต่ภาษาเกาหลี ใครรู้เมนช่วยบอกหน่อยนะ อันนี้มันก็ โอ้ ห้าร้อยหกสิบห้าแคลเลยจ้าแม่เจ้า โอ้ my god แม่เจ้า เอิ่ม แต่มันเหมือนต็อกบกกีแหละทุกคน ต็อกบกกีเวอร์ชันขนม มันน่าจะอร่อยนะจ๊ะ กลิ่นหอมจุง กลิ่นอย่างนี้น่าจะ spicy spicy สุดเลย อร่อยเลยดิจ้ะ แกะไม่ออก โอเค นี่ไง ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ โอ้ กรอบมาก อืม เผ็ดๆ ชอบ ถ้าเป็นคนไทยอ่ะ อย่างเราเราเนี่ย เราชินกับอาหารแบบ spicy อยู่แล้วใช่ไหม แล้วน่าจะชอบรสนี้นะ มันคล้ายๆแบบ อาหารแบบบ้านๆเราอ่ะ มันเหมือนขนมบ้านเราอ่ะ แต่มันอร่อยนะ อืม อร่อย อืม ลืมบอกราคา อันนี้น่าจะอยู่ที่ สี่สิบห้าบาทนะคะ ไม่สี่สิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่บอกอ่ะ เออ มันไม่บอก มันไม่ขึ้นชิ้นนะตรงนั้น ตรงดิน ตรงบิลมันไม่ขึ้นบอก มันขึ้นบอกแค่ total price แต่กิฟจำได้ว่าไม่สี่สิบห้าบาทก็ห้าสิบบาทนะ ตอบกี ของเลย ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นพุดดิ้งแบบเกาหลี รสมัทฉะ รสชาเขียว กิฟเป็นคนที่แพ้อะไรที่เกี่ยวกับชาเขียวอยู่แล้วนะจ๊ะ ดูจากความอ้วนแล้วก็จะรู้ว่าฉันชอบกินชาเขียวมาก เพราะฉะนั้นจะพลาดไม่ได้ในการกินพุดดิ้งรสชาเขียว ดูแพ็กเกจมันสิทุกคน แพ็กเกจมันน่ารักมาก อันนี้นะราคา สี่สิบห้าบาทนะตัวนี้ ขวดเนี้ยโหล ขวดโหลเล็กๆอย่างเงี้ย สี่สิบห้าบาทนะจ๊ะ กิ๊บซื้อมาได้สองวันแล้ว แล้วใส่ตู้เย็นไว้นะคะ โอเค เราจะมาชิมกันนะจ๊ะ เขาบอกว่าบริโภคก่อนวันที่หนึ่งเดือนเก้า ได้เลย แป๊บหนึ่งเอาช้อน ถ้าดาช้อนของเรามาแล้ว เราจะมากินพุดดิ้งเกาหลีกันค่ะทุกคน พุดดิ้งเกาหลีแบบมัทฉะกัน แกะกันนะจ๊ะ อุ้ย <laughs> แล้วมันยังต้องมาหมุน เออ ขวดมันน่ารัก อืม กินแบบมัทฉะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ มัทฉะ ผงชาเขียวอะอืม เหมือนเรากินชาเขียวอะ มันก็หวานหวาน เหมือนเรากิน นั่นแหละ ชานมไข่มุกที่เป็นรสชาเขียวอะ อืม อันนี้ก็อร่อยอยู่นะ แต่ว่าถ้าให้เลือกขอเลือกชาเขียวแบบเป็น เป็นชาเขียวเย็นดีกว่า ไม่เอาพุดดิ้งอะ เต็มสิบตัวนี้ ให้ห้าแล้วกัน ไม่ใช่แนว แสดงว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินพุดดิ้ง โอเค ข้อนี้เต็มสิบให้ห้านะคะทุกคน ตัวนี้เต็มสิบให้ห้านะคะ พุดดิ้งชาเขียว มันก็อร่อยของมันแหละ แต่เราเป็นคนไม่ชอบกินพุดดิ้งไง ตัวนี้ให้เท่าไหร่นะ เก้า ตัวนี้เต็มสิบให้สิบ แล้วไอ้ซองนี้ล่ะ ตัวนี้น่าจะให้ เจ็ด อันนี้ให้ เก้า หอม หอมมาก และอันนี้อีกอันหนึ่ง ทาดา อันนี้ให้ หกจุดห้า โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับการรีวิวขนมเกาหลีของกิฟนะคะ เดี๋ยววันหน้ากิฟจะมารีวิวอะไร ฝากกดไลค์ กด subscribe กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจยูทูบเบอร์มือใหม่อย่างกิฟนะคะ บ๊ายบาย